อยากร่ำรวยมากขึ้นจะต้องเป็นคนที่หาเงินให้เก่งครับ ไม่ใช่ประหยัดเก่ง การประหยัดไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่ว่าการบริหารจัดการเงินต่างหากที่ทำให้คุณร่ำรวยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ประหยัดตังค์เฮ้ยมันไม่สามารถที่จะแบบมีเงินเยอะได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เงินของคุณเนี่ยที่เข้ามามันมีก๊อกที่จำกัด เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปิดทางสร้างรายได้เพิ่มให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ มีคำหนึ่งที่ป้าเคยไปเรียนในสัมมนา เอ็น แอล พี ครับ แล้วป้าปลดล็อกเรื่องนี้เลยอยากจะแชร์คุณ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินเท่าเดิม สมมติว่าคุณมีเงิน ห้าพัน บาท แล้วคุณเนี่ยก็ประหยัดอยู่อย่างนั้นล่ะ แต่เงินมันก็จะยังอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าวันนี้คุณหาเพิ่มได้เป็น แปดพัน บาทนะครับ คุณอาจจะมีเก็บมากขึ้น คุณอาจจะมีใช้มากขึ้นจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางของการที่คุณจะร่ำรวยมีเงินมากขึ้น หรืออาจจะมีเงินลงทุนในธุรกิจ คุณจะต้องหาเงินให้เก่งมากขึ้นครับ ซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์ ก็เลือกได้เลยครับ ตามแต่ที่คุณชอบ คุณอาจจะเริ่มจากสิ่งที่คุณเก่งรักถนัดก่อนก็ได้ หรืออาจจะเริ่มจากสิ่งที่โลกมันต้องการก็ได้ครับ เช่นตอนนี้โลกต้องการการขายออนไลน์ TikTok การหาเงิน คุณสอนหาเงินได้ไหม คุณสอนทำอาหารได้หรือเปล่า สร้างอาชีพ อันนี้เป็นต้น รวมถึงคุณอาจจะมาจากสิ่งที่คุณถนัด มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ ยกตัวอย่างโอป้าเนี่ยก็เคยผ่านนะครับในเรื่องของสนามรบในการขายการตลาดมาจากองค์กรชั้นนำนะครับในประเทศไทย โอป้าเองก็เชี่ยวชาญด้านการขายการเจรจาต่อรอง Event Marketing ครับ การวางกลยุทธ์ธุรกิจต่างๆ มากกว่า สิบเจ็ด ปี โอป้าก็เอาสิ่งนี้เนี่ยนะครับ มาสร้างเงินให้กับโอป้าครับ โดยการที่โอป้าเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะครับในหลายๆแบรนด์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษานะครับให้กับผู้ประกอบการหลายท่านที่เข้ามาเรียนในคลาสนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าเราสามารถหาเงินได้จากสิ่งที่เรารักถนัด หรืออาจจะเป็นสิ่งที่โลกต้องการ สิ่งที่คุณมีประสบการณ์ก็ได้ ลองพิมพ์มาดูนะครับว่าคุณรักถนัดมีประสบการณ์ หรือคุณอาจจะมีสิ่งที่โลกต้องการอะไรนะครับ ที่คุณคิดว่าน่าจะทำเงินได้ ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับ โอไปสารมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ